ไหนดีแม็กชอบอันไหน
ตอนนี้
ชอบอะไรนะ
รถปืนถัง
โน่นทางโน้นก็มีอีกดูซิชอบแบบไหนอีก เดี๋ยวจะได้ดูให้ดีแม็กเป็นพิเศษเลย
ไหน
นวลฝั่งนี่นี่รถแข่งเนี่ยนี่
โอ้นี่
อืม ชอบแบบไหน
ชอบแบบนี้ดีกว่า
หืม
ตัวโอ้นี่กระดาษเฉยๆชอบคันนี้เหมือนพี่
อืม อืม
คันเขียว
นี่รถบังคับไร้สายไม่ชอบมันนะ
ชอบอยู่
ไม่ไปหาครูอ้วนเลยครูอ้วนบวชแล้วนะ
คือว่าอยู่ไหนอยู่นู่น
ฮะ ครูอ้วนบวชอยู่วัดไอ้บ้านกันตรวจ
น้องบวชแล้ว
อ่า ดีแม็กชอบคันไหนนะ
นี้
สีดำใช่ไหมสีสีนี้ใช่ไหม
นี้
อ่าเดี๋ยวจะเก็บไว้ให้กับสีอะไรสีนั้นชอบไหม
นี่
ไอ้รถดับเพลิงชอบไหมนะรถดับเพลิง
โอ้รถดับเพลิง
อืม
เดี๋ยวดูก่อน โอ้เอารถกับอันนี้ เอารถดับเพลิงคันหนึ่ง
อืม
เอาคันนี้คันหนึ่ง
อ่าอ่าเดี๋ยวพี่เอกเก็บไว้ให้เด้อ อืมอืม